อ่าผมขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่น้องชายหญิงไตทุกคนด้วยครับ มาอยู่ผมคิมเอลโยอีกครั้งหนึงกลับมาอยู่กับ Map FNAF SR หรือ Five Nights at Freddy Support Requested อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มาอยู่กับคืนที่สองสำหรับ Five Nights at Freddy ภาคหนึ่งเอาเป็นว่า ทุกคลิปเนี่ยผมจะเล่นเอ่อวันละคืนแล้วกันครั้งคลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่นคืนที่หนึ่งไปแล้ว ซึ่งรู้สึกว่าก็มีกระแสตอบรับที่ดีในเวลาสั้นๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมก็เป็นกำลังใจกันได้โดยการกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ซึ่งอีกไม่นานเดี๋ยวผมก็จะมีการแข่ง Garena Free Fire ซึ่งถ้าช่องผมมีการติดตามครบ ห้าสิบ คนเดี๋ยวผมจะ live stream แข่งเลย โอเคเรามาต่อจะได้รวดเร็วกันเลยนะ ซึ่งครั้งแล้วมันมีนี่ให้กดด้วยนะ โอเค ดูซิว่า take เดียวผ่านไหม จะบอกว่าผมยังควบคุม Roblox ในคอมไม่ค่อยได้ คือผมไม่ค่อยได้เล่นเกมในคอมนั่นแหละ มา สไตล์เดิมครับ เราจะเช็ค Foxy อะไรเนี่ย อ๋อ โหลดช้า โหลดช้า ใจเย็น ไม่มีอะไรจ้า ผมปิดนี้ไปเลยนะ ที่จริงๆ คลิปที่แล้วที่มันหายไปเนี่ย ก็เพราะว่าเขาพูดเสร็จแล้ว <laughs> เออ ผมเช็คแค่สอง cam ไว้ก่อนนะ Foxy เนี่ย ถ้ามันหายไปจาก cam หนึ่งแล้วเนี่ย แสดงว่า Foxy จะมาทางประตูด้านขวานะฮะ ตามหลักแล้วนะ ส่วนทุกครั้งถ้ามีหุ่นหายเนี่ย ผมจะเช็ค cam จากด้านข้างนี้นะ cam สองข้างนี้ ว่ามันอยู่แถวประตูหรือเปล่า ไม่ก็เปิดตรงนี้ดู ถ้ามันหายเนี่ย ผมก็จะเปิดไฟตรงนี้เช็คดูว่ามันมีหุ่นอยู่หรือเปล่านั่นเองนะ ซึ่งคลิปนี้ผมก็รู้สึก หายตัวหน้าเลย ไปแคมไหนอะ ผมยังไม่รู้ว่าไฟมันเปิดยังไงเลยนะ อ๋อสวัสดีจ้า ผมรีบเปิด ไปหน่อย เดี๋ยว ฟ็อกซี่หายฮะ สึกกลัวยังไม่รู้อะผมยังไม่ค่อยมั่นใจในการฝีมือการเล่นของผมมากเท่าไหร่นะ บอนนี่อยู่นี่ครับ ชิก้า ชิก้า อ้าวแบบนี้ ผมรีบปิดไปนิดนึง คือด้วยที่ผมคลิกเมาส์ในคอมไม่ค่อยเก่งก็เลยค่อนข้างจะกลัวนะ แคมสามกับเจ็ดหาย ยัง ชิก้าอยู่นี่ฮะ เช็คไฟไปฮะ ยังไม่มานะ เช็คไว้ตลอดฮะ ชิก้ามาละ เช็คฟ็อกซี่ด้วยนะ ฟ็อกซี่เฟดขยับแล้วครับ บอนนี่ยังไม่มา ชิก้ายังอยู่ เฟรดดี้ยังอยู่ฮะ บอนนี่ยังไม่มา ที่สองแล้วฮะ เปิดประตูอันนี้มา ชิก้านี่ก็ไม่หายเลยเนาะ ถามจริง บอนนี่มาปิดประตูฮะ โอ้ย ฟ็อกซี่เอ๋ย รีบเหรอจ๊ะ ชิก้าไปละ เว้ย ฟ็อกซี่งานเข้าแล้วฮะ ไม่ใช่ เออ ฟ็อกซี่ถูกละ บอนนี่ไปละฮะ อย่านะจ๊ะ ฟ็อกซี่ ออกซี่ อี อี จี จี กิกิกากา แตกต่างจากคืนที่แล้วเลยครับ คืนที่แล้ว ผม อี easy มากเลยนะ คืนนี้ค่าน่าจะลำบากเล็กน้อยฮะ แต่ก็ไม่มากหรอก ไอ้ว่าผมปิดประตูด้านด้านขวาไปตลอดเลย ฟ็อกซี่มันจะมาจากประตูด้านขวานะ เสียงดนตรีมันไม่เหมือนเดิมเลยอะ ตีสามอยู่ฮะ ตีสี่ละ ผมทำได้ จะไปยากตรงไหน ชิก้าอยู่นี่ฮะ ด้านข้างหมดเลย ไม่กลัว ไม่กลัวเว้ย คำเดิม ผมยังไม่มั่นใจว่าผมเล่นถูกหรือเปล่า ผมก็เลยปิดประตูเอาไว้ตลอดนะ ฟ็อกซี่มาละ เอ้า เอ้า ฟ็อกซี่มาประตูฝั่งซ้ายเหรอ ปะโท จำผิด เอาฟ็อกซี่มาประตูฝั่งซ้ายเหรอ เฮ้ย นี่ผมไม่รู้วะเนี่ย โทษเอาใหม่เลย เอ้า ฟ็อกซี่ไม่ได้มาประตูฝั่งขวาเหรอ คือถ้าฟ็อกซี่มานี่เราจะต้องปิดประตูให้หมดเลยครับ โอเค รู้เรื่อง โธ่ จะรอดอยู่แล้วเรา แต่เวลา jump scare ไม่มีเสียงเหรอถามจริง ปิดไปเลย มูดคอหรือมิวอะไรสักอย่างนี่แหละ มันจะเริ่มออกมาสักประมาณตีหนึ่งปะ อันนี้ไม่มั่นใจนะ ผมก็เริ่มไม่กลัว เพราะว่าผมกลัว อย่างที่ผมบอกครับ ผมกลัวเสียง ไม่ได้กลัวหุ่น <laughs> ยังไม่ออกอะเดี๋ยวผมรอตีหนึ่งแล้วผมเปิดกล้องดีกว่า ว่ามีอะไรไหม แบบ ให้รู้ๆไปเลย เพราะว่าผมจะได้ปิดประตูแบบยาวๆพวกนี้ไง ยังไม่หมุนไหนฮะ เราต้องดูฟ็อกซี่ฮะ ผมว่าอย่างน้อยสัก ห้าวิเนี่ยควรเช็คตลอดฮะ แล้วแบตมันหายเองเนี่ยนะ ถามจริง สุดท้ายผมก็ไม่ได้ตีหนึ่งแล้วเปิดกล้องดู ได้ยินเสียงหุ่นขยับ นั่นไง บอนนี่อยู่ไหนอะ อ่า อยู่แคมป์ห้าเหมือนเดิมเลย ชิก้าอยู่ฮะ ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ โอเค ตีหนึ่งฮะ แบตแปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด ได้อยู่ บอนนี่หาย ยัง ต้องใจเย็นฮะ ชิก้าหาย ทีนี้ ใจเย็นไว้ทหาร อย่าตื่นตระหนก ชิก้ายังอยู่นี่อยู่เลย เรารีบปิดทำไมอะฮะ บอนนี่อยู่นี่ครับ ถูกแล้วที่ปิด ชิก้าอยู่แคมป์เจ็ดอยู่ ปิดไปก่อนฮะ แล้วก็เปิดแคมป์หนึ่งเอาไว้ ยัง ยังตีหนึ่งอยู่เลยเหรอ ถามจริง โอ้ย อยู่นี่เลย ไอ้โรคจิต ฟ็อกซี่ตรงมาแล้ว อะไรชะ ชิก้า เปิดเพลงทำไม ฉันไม่กลัวหรอกนะ แต่จะบอกว่า ผม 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 ผมกลัว <laughs> อยากรู้ว่าเพลงนี้มันหมายความว่าไง ไม่ได้ถามว่าเพลงมันซับยังไงนะ โอเค ไม่มีอะไรครับ เคลียร์ แคมสอง อ้าว มันนี่ย้ายไปแคมป์นู้นเฉยเลย ไม่มาแคมป์เนี่ย แล้วชิก้า ชิก้าอยู่นี่ปะ ไม่อยู่ เปิดฮะ เชฟฟ็อกซี่ ไอ้ ฟ็อกซี่ ถ้าฉันแพ้ฟ็อกซี่สองรอบทีนี้ฉันโกรธนะ บอกเลยว่างอน บอกเลยว่างอน ตีสามแล้ว ฟ็อกซี่จ๋า ฟ็อกซี่จัง อย่าทำฉันนะ เดี๋ยวมันลง เอ้ย เดี๋ยวมันรัก อย่าทำให้ลงไอ้ที่มันลงไอ้ที่มันรักแล้วผมร้องซ้ำทำไม อยากรู้ถ้าผมปิดประตูตลอดพลังงานผมจะพอปะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ฟ็อกซี่มาแน่ฮะ เออ ถ้าฟ็อกซี่มาแล้วถ้าเราปิดประตูหมดมันจะมาได้ปะ งั้นผมเปิด cam ฟ็อกซี่ไปเลย มาเด้ฮะ คิดว่าฉันกลัว ฉันมีแบต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบสี่ละ ผมเช็คฟ็อกซี่อย่างเดียวเลย ไม่ห่วงหุ่นตัวอื่นละ ว้าว ชิก้าอยู่พอดีเลย เออ เออ ขอโทษทุกคนด้วยครับ ผมลืมไปว่าตอนนี้ผมใช้แอป Bitcam ในการอัด ซึ่งในการอัดเนี่ยเขาจำกัดระยะเวลา สิบ นาที ซึ่งที่ผมอัดไปผมก็ลืมไปเลย ก็เล่นเพลินเพราะว่าไม่มีจังหวะที่จะมาหยุดพอสพวกนี้ไง ก็ผมก็เลยเล่นจบคืนสองไปแล้ว แต่ในที่ผมอัดทิ้งไว้ก็คือผมอัด ทิ้งไว้ก็คือถึงตอนตีสามตีสี่แล้วก็ ก็พูดง่ายๆคือผมเล่นจน คือ Foxy ออกมาได้ครับ ซึ่งในภาคภาคหนึ่งเนี่ย Foxy ถ้ามันจบ phase เนี่ย คือพอมันวิ่งมาหาเราเนี่ย เราสามารถเช็ค cam ได้ก็คือจากประตูด้านซ้ายเถิบไปหนึ่งอันผมจำไม่ได้มันคือ cam อะไร ซึ่งเราก็จะสามารถเห็นมันวิ่งมาเลยนะ ซึ่งเราก็ต้องปิดประตูด้านซ้ายครับ แล้วมันก็จะมีตึงตึงตึงจนเราต้องให้มั่นใจออกว่า Foxy ไปแล้ว แล้วเราก็ เปิดประตูครับ แต่จริงๆก็เราเปิดกล้องดู cam หนึ่ง ซี ก็ได้นะว่า Foxy อ่ะกลับไปที่นั้นหรือยัง แล้วมันจะเริ่มใหม่ตั้งแต่ phase แรกครับ ก็คือจบนะสำหรับ Foxy คือเราต้องปิดประตูด้านซ้ายนะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาต่อคืนที่สาม ซึ่งเสียดายมากเลยอ่ะ ผมก็พูดเพลินไปเลยคือลืมไปว่า ผมอาจจะต้องอัดอีกรอบต่อจากที่มันครบสิบนาที เพราะว่า Bandicam เนี่ยเขาจำกัดการอัดแค่สิบนาทีไง เออ ไม่เป็นไร ก็เป็นว่าผมผ่านคืนที่สองไปได้อย่าง easy ครับ แม้จะตายรอบนึง เพราะว่าผมไม่รู้ไงว่า Foxy เนี่ยจะโผล่มาทางฝั่งซ้าย สงสัยผมผมจะอินกับภาค Sister Location เกินไป เพราะว่า Sister Location เนี่ย Funtime Foxy เนี่ยจะมาทางด้านขวา ซึ่งผมก็นึกว่าด้านขวาเหมือนกันไง ผมก็เลยไปปิดด้านขวา ก็เหลือฝั่งซ้าย ก็เลยไม่ได้ปิดฝั่งซ้าย แล้วมันเลยมาฝั่งซ้าย มาเต้นอีแยะอีแยะใส่ เออ โอเค นั่นสำหรับคลิปหน้า เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าผมอัดเกินสิบนาทีเนี่ย แล้วผมจะหยุด คือหยุดอัดแล้วอัดต่อดีกว่า จะได้ไม่ต้องผิดพลาดอะไรนะ โอเค ก็พูดง่ายคือผมห้ามตายนั่นแหละ สิบนาทีก็คือเหลือเฟือครับ โอเค นั่นสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม MrKhunyo ด้วย อย่าลืมฝากกดไลค์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ซึ่งจริงถ้าเราเล่นให้ครบสี่คืนเนี่ย มันก็จะมีภาคใหม่ๆโผล่มานะ ผมอยากเล่นภาคสามมากเลย ซึ่งมันเหมือนเราจะต้องเล่นโหมดอื่นๆให้มันปลดล็อกซะก่อนนะ ซึ่งมันก็จะมี Parts Service เนี่ยจะเกี่ยวกับการซ่อมหุ่น ซึ่งเราก็ยังเล่นไม่ได้เราต้องเล่นปลดล็อกโหมดต่างๆไปก่อนประมาณนั้นนะ โอเค นั่นสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ สำหรับคลิปหน้าเป็นไรอย่าลืมติดตามชม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวปิดคลิปยังไงดีอะเออ เออปิดคลิปง่ายๆไม่เลย เช้า